สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลนิ่มจ๊วดจ๊าดฟาดยาวสาวบ้านดุงอีกแล้วนะคะ อยู่กับช่องเซลนิ่มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นิ่มก็อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะคูโบต้าบ้านดุงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถนะคะรถเกี่ยวนวดข้าว อยากจะเอาไปใช้หน้าเกี่ยวนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ วันนี้นิ่มจะมา เสนอรถคันนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังของนิ่มนะคะ จะเป็น DC70 G Plus นะคะคำว่า G นะคะ ตัว G นะคะจะเป็นแบบอุ้มนะคะ เครื่องหมายบอกว่าเป็นรถรุ่นอุ้มนะคะรถรุ่นอุ้ม 70 แรง โปรโมชั่นราคาจะเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะลูกค้า ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น DC70 G Plus นะคะ เป็นแบบอุ้มข้าวนะคะ รถคันนี้นะคะสามารถอุ้มข้าวได้ 1,000 กิโลนะคะ หรือว่า 1 ตันนะคะ ลูกค้า เป็นตัว DC70 G Pro นะคะ ตัวนี้นะคะราคาเงินสดก็จะอยู่ที่ 1,130,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นราคาเงินสดนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะซื้อเป็นเงินสดนะคะนิ่มจะมีส่วนลดพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าซื้อเงินสดเลยจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่อยากเงินสดนะคะ ก็สามารถที่จะทำเรื่องผ่อนกับคูโบต้าลิสซิ่งได้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ 339,000 บาทนะคะ นิ่มก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้ลูกค้า ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะวางดาวอยู่ที่ 286,000 บาทนะคะ ถ้ามีเงิน 200,000 ก็สามารถทำเรื่องได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าคนไหนที่เป็นลูกค้าเก่านะคะ ก็นิ่มก็จะขอบัตรประชาอนุญาตนะคะ ขออนุญาต เช็คเกรดให้ลูกค้านะคะ เพื่อที่จะหาส่วนลดโปรกับโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าดาวเริ่มต้นนะคะที่ 10% เลยนะคะ ลูกค้าถ้า 10% ก็ จะอยู่ที่ ไม่ถึงแสนนะคะ ลูกค้าประมาณ 60,000 กว่าบาท ใช่ค่ะ ส่วนสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ค่างวดนะคะ ตัวนี้วางดาวอยู่ที่ 286,000 บาท ค่างวดก็จะผ่อนได้นานสุดถึง 8 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยนะคะ ลูกค้างวดย่อยก็เดือนละ 3,000 ค่ะ งวดใหญ่ก็ตกอยู่ที่ 143,535 บาทนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าค่างวดนะคะก็ขึ้นอยู่กับปีรถ ค่างวดก็ขึ้นอยู่กับ เงินดาวของลูกค้าด้วยนะคะ ปกตินะคะ leasing เขาไม่ได้ให้เปิด ให้ลูกค้าผ่อนยาวขนาดนี้นะคะ แต่ว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นโปรพิเศษตอบแทนลูกค้าที่แบบอยากใช้รถเกี่ยวนะคะ ก็ เปิดให้ลูกค้าผ่อนเป็นแบบยาวๆกันไปเลยนะคะ DC 70 Pro นะคะ เป็นตัวอุ้มนะคะ สามารถเติมน้ำมัน B20 ได้นะคะ ลูกค้า ใช่ มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ นี่ สวยไหมคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถจองได้นะคะ เอกสารก็การจองนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำคนค้ำ1คนค่ะ เป็นคนละทะเบียนบ้านไม่เป็นสามีภรรยากันอายุไม่เกิน 60 ปีค่ะ อยู่ที่จังหวัดไหนนิ่มก็ส่งนะคะ อยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นิ่มก็ ส่งทุกจังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าใครคนไหนที่สนใจนะคะกำลังมองหารถ เกี่ยวนวดข้าวเอาไว้เกี่ยวข้าวหรือรับจ้างนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดได้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้านเราคูโบต้าบ้านดุงจะอยู่ที่นะคะ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าร้านเรานะคะไม่ได้มีแค่มือหนึ่งนะคะ ก็จะมีมือสองด้วยนะคะ ลูกค้า แต่ว่า มือสองตอนนี้ก็ทยอยจะเริ่มหมดแล้วนะคะ ถ้าเป็นรถเกี่ยวนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะต้องเผื่อเวลาให้ช่างซ่อมด้วยนะคะ เพราะว่ารถเกี่ยวมันรู้สึกว่าจะได้ซ่อมยาวกว่ารถไถนิดนึงนะคะ ต้องมาจองล่วงหน้านะคะ ลูกค้า นี่ ค่ะนิ่มพาดู DC 70G แล้วนะคะ เป็นรถใหม่นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ อยากจะจองกันหรือยังคะ ถ้าคนไหนนะคะที่กำลังดูคลิปนิ่มนะคะ ก็ฝากรบกวนติดตามกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ นิ่มจะมีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้าทุกๆเดือนเลยนะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ กดเลยค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะจองสามารถโทรเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ เบอร์ 0817687948 ค่ะ ผ่อนยาวๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ โปรนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าลูกค้าจ่ายงวดปีหน้ากันไปเลยนะคะ ลูกค้าใช้ยาวๆไปเลยจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ลูกค้าจ่ายงวดแรกอีกทีนะคะ เป็นเดือนมกรานะคะ ลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์มาหาเซลล์นิ่มได้นะคะ คิดถึงรถไถคิดถึงรถเกี่ยว คิดถึงเซลล์นิ่มจ๊วดจ๊าดด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ คลิปหน้านิ่มจะมารีวิวรุ่นไหนกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย